สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆ สไตล์ครัวพี่มิน เมนูวันนี้ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เป็นอาหารคลีนๆค่ะ เมนูผัดเห็ด3อย่างใส่ข้าวโพดอ่อน หอมหัวใหญ่แล้วก็ต้นหอมค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ เห็ด3อย่างนะคะ มินซื้อมาเป็นแพ็คค่ะ แพ็คหนึ่งมี3อย่าง เลือกได้เลยค่ะ ตามตลาดมีขายค่ะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อน1แพ็คเช่นกันค่ะ ต้นหอมใช้5ต้นค่ะ แล้วก็กระเทียมสำหรับผัดค่ะ ประมาณตำแล้วประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ มินซื้อเป็นแพ็คเช่นกันค่ะ แพ็คหนึ่งมี5หัว หัวเล็กๆค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมี น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง น้ำปลา ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ล้างวัตถุดิบทุกอย่างให้สะอาดค่ะ เห็ดมินใช้เห็ด3อย่างค่ะ มีเห็ดออรินจิ เห็ดลิ้นขาว แล้วก็เห็ดลิ้นดำค่ะ เห็ดลิ้นขาวกับเห็ดลิ้นดำให้ตัดรากออกนะคะ เอาแต่ส่วนดอกค่ะ จากนั้นล้างทำความสะอาดพักไว้ค่ะ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ยาวประมาณ1นิ้วค่ะ เห็ดออรินจิหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ข้าวโพดอ่อนหั่นเฉียงๆค่ะ หั่นแฉลบอะค่ะ ฝักหนึ่ง3ท่อนค่ะ หอมหัวใหญ่ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นค่ะ หั่นไม่ต้องบางมากนะคะ ให้หนานิดนึงค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนำกระทะตั้งไฟค่ะ พอกระทะร้อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ มินใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ จากนั้นนำเห็ดลงไปผัดค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ ผัดคลุกเคล้ามาสักพักแล้ว ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลือง ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นผัดต่อค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มินจะชอบทานผักสุกๆนะคะ เพราะฉะนั้นมินจะผัดนานนิดนึงค่ะ เอาให้หอมหัวใหญ่นิ่ม ข้าวโพดสุกนิ่มๆ แล้วก็เห็ดสุกนิ่มๆอะค่ะ มินจะชอบที่เป็นแบบสุกๆนิ่มๆเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบนิ่มมากก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ ในระหว่างที่ผัดก็เติมน้ำไปทีละหน่อยนะคะ ผัดเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำเยอะค่ะ เอาพอคลุกคลิกพอค่ะ ชิมรสให้ได้ตามที่เราชอบค่ะ ปรุงให้ได้พอดีค่ะ ในส่วนของน้ำปลา มินใช้น้ำปลาเลสโซเดียมนะคะ ผัดมาได้สักพักใหญ่ เห็ดนิ่มทุกอย่างนิ่มตามที่มินต้องการแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเมนูนี้ เมนูแนะนำค่ะ ผัดเห็ด3อย่าง ใส่ข้าวโพดอ่อน หอมหัวใหญ่ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ